พี่ครับพี่ครับ ทุนองค์ภาเนี่ยเป็นยังไงอ่ะทุนองค์ภาครอบคลุมไหม แล้วทุนองค์ภาเหมาะกับนักกฎหมายแบบไหนบ้าง จะต้องเตรียมตัวยังไง วันนี้จะมาไขทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับทุนองค์ภาจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย พูดถึงทุนองค์ภากันแล้ว ก่อนอื่นเลยต้องเกริ่นก่อนว่า ทุนองค์ภาเนี่ยก็คือทุนที่เป็นการรำลึก ที่ครั้งหนึ่งองค์ภาท่านมีโอกาสมาศึกษาที่มหาวิทยาลัย Cornell ตั้งแต่ปริญญาโทจนถึงปริญญาเอก ก็เลยเป็นการรักษาความสัมพันธ์ ระหว่างมหาวิทยาลัย Cornell ประเทศสหรัฐอเมริกา กับทางเนติบัณฑิตยสภาของไทย ที่จะรักษาความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นต่อไปเรื่อยๆ และเป็นการรำลึกว่าครั้งหนึ่ง เจ้าหญิงของประเทศไทยเคยไปร่ำเรียนที่ Cornell ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ โดยทุนพัชรกิติยาภาต้องเรียกได้ว่าเป็นทุนที่ครอบคลุม เพราะว่า cover ทั้งค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าเทอม แล้วก็ค่ากินค่าอยู่ตลอดการเรียน 1 ปีที่มหาวิทยาลัย Cornell ในประเทศสหรัฐอเมริกาเลยครับ อาจจะไม่ได้อยู่ได้อย่างอู้ฟู่ แต่หากเราบริหารจัดการได้อย่างดี เราก็สามารถอยู่ได้โดยเงินที่ได้รับจากทางกองทุน แต่หากท่านใดต้องการจะอยู่สะดวกสบายมากขึ้น ก็สามารถใช้เงินส่วนตัวมาโปะ เพื่อให้ใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายระหว่างที่อยู่ที่เรียนที่นั่นได้ครับ โดยในการเรียนที่มหาวิทยาลัย Cornell นั้น ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงของทางสหรัฐอเมริกาเป็นมหาลัย Ivy League และอยู่ในระดับประมาณ top 20 ของโลกในด้านกฎหมาย จึงเป็นทุนที่เหมาะสมสำหรับนักกฎหมายทุกเพศทุกวัยที่ต้องการจะสมัคร พูดมาขนาดนี้แล้ว ท่านหลายๆท่านคงจะเริ่มสงสัยว่าแล้วจะต้องทำอย่างไรบ้างจึงจะมีสิทธิ์สมัครทุนนี้ได้สำหรับคุณสมบัติในการสมัครทุนองค์ภานั้น อันดับหนึ่งเลยครับ ต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทย ซึ่งเชื่อว่าทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ก็คงจะเข้าคุณสมบัติข้อแรกกันได้ ข้อที่2ครับ คุณจะต้องจบปริญญาตรีด้วยเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 3.00 หรือท่านใดที่ใช้ระบบเปอร์เซ็นต์ก็คือไม่ต่ำกว่า 70% ครับ 3. ต้องจบได้เนติบัณฑิตไทย ก็คือหากท่านสอบปากเปล่า ท่านจะได้ใบสอบปากเปล่ามา หากท่านได้ใบนั้นแล้ว ท่านสามารถสมัครทุนนี้ได้ แม้จะยังไม่ได้ทำเรื่องขอเป็นสามัญสมาชิก ในวันที่สมัครทุนนี้ แต่ว่าท่านจะต้องรีบดำเนินการดำเนินเรื่องที่จะทำตัวเองให้เป็นสมาชิกสามัญภายในเวลาก่อนที่จะไปเรียนต่อนั่นเองครับ ข้อที่ 4 ต้องมีคะแนนภาษาอังกฤษ แบ่งเป็น 1. TOEFL ระบบ IBT ที่ 100 คะแนนขึ้นไป หรือ 2. IELTS ด้วยคะแนน 7.0 overall เป็นต้นไป หากท่านมีคุณสมบัติครบ 4 ข้อนี้ ท่านก็สามารถสมัครทุนองค์ภาได้ โดยในปีนี้จะรับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 7 ตุลาคม 2565 ดังนั้นท่านใดที่เป็นเนติบัณฑิตไทยแล้ว ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามหรือรุ่น 74 ที่เพิ่งสอบเสร็จล่าสุดก็ได้ ก็มีสิทธิสมัคร แต่สิ่งที่ต้องพึงระวังก็คือคะแนนสอบภาษาอังกฤษ ในวันที่ 7 ตุลาคมที่ปิดรับสมัครนั้นท่านต้องมีคะแนนมายื่นเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีคะแนน จะต้องรีบดำเนินการสอบทันที เพื่อให้ได้ผลก่อนวันที่ 7 ตุลาคมที่จะถึงนี้ หรือท่านใดที่เคยมีคะแนนถึงแต่หมดอายุแล้ว เพราะคะแนนโดยทั่วไปต้องไม่เกินอายุเกิน 2 ปี จึงจะยังสามารถใช้คะแนนนั้นอยู่ได้ เพราะฉะนั้นท่านใดที่คะแนนยังไม่มีคะแนนหรือคะแนนหมดแล้วจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรีบนัดวันสอบและเช็คด้วยว่าผลจะต้องออกก่อนวันที่ 7 ตุลาคมที่ปิดรับสมัครนั่นเองครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยื่นโดยมีคุณสมบัติไม่ครบอย่างใดอย่างหนึ่ง เขาไม่รับเลยนะ คือเขาคัดออกทันที เอาเฉพาะคนที่คุณสมบัติครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งเป็นเนติบัณฑิต แล้วก็เป็นได้คะแนนภาษาครบถ้วนถึงจะได้เข้ารอบในการสอบคัดเลือกต่อไป พูดมาขนาดนี้แล้วหลายท่านคงเริ่มสงสัยแล้วการกระบวนการสอบคัดเลือกเป็นอย่างไรบ้าง ในวันสอบโดยทั่วไปจากปีที่ผ่านๆมานะก็คือสอบวันเดียวครับ จะเป็นการสอบแบบสัมภาษณ์ แต่ก่อนที่จะสัมภาษณ์นั้นเขาจะมีให้เราเนี่ยทำเอเสคือเขียนเรียงความในหัวข้อที่กำหนดอย่างรวดเร็ว คือให้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง โดยในหัวข้อนั้นอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องปัญหาและแนวทางแก้ไขของวงการกฎหมายไทย และให้ท่านคิดว่าอะไรคือปัญหาและท่านจะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นอย่างไร ถ้าให้ผมใบ้นะ คิดอะไรไม่ยากหรอกครับ ทุนองค์ภาท่านอดีตเคยเป็นอัยการ ท่านอาจจะมองปัญหาเกี่ยวกับอาญาบ้าง ท่านอาจจะมองปัญหาเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมไทยที่ช่วยในเรื่องที่องค์ภาท่านเคยเน้น ก็คือการเยียวยาผู้เสียหาย หรือว่าการเน้นสิทธิ์ของผู้หญิงเป็นต้น หรือท่านอาจจะมองมาในปัญหาที่เป็นประเด็นอยู่ในสังคมปัจจุบัน อย่างปีที่แล้วสิ่งที่น่ามองก็คือโควิด ว่าเจอโควิดแล้วปัญหาทางกฎหมายเราจะปรับใช้อย่างไรได้บ้าง ถ้าเป็นปีนี้ถามว่าโควิดอาจจะยังมาไหมก็ไม่แน่ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการฟื้นฟูเยียวยา การนำกฎหมายเนี่ยเราจะเอากฎหมายมาฟื้นฟูเยียวยาสภาพสังคมอย่างไร อันนี้ก็เป็นอันที่น่าคิดเหมือนกัน หรือใครคิดว่ามีประเด็นไหนๆที่ เป็นปัญหาสังคมในปัจจุบันและน่าสนใจอยู่ ก็สามารถเตรียมความพร้อมได้ เพราะนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ท่านต้องเจอและต้องตอบคำถามในวันสัมภาษณ์ครับ พอเราเขียนเอเซ่เสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราจึงจะต้องไปสัมภาษณ์กับท่านคณะกรรมการ ซึ่งท่านคณะกรรมการเรียกได้ว่าเป็นคณะกรรมการที่ทรงคุณวุฒิมาก แทบจะมากที่สุดในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นท่านองคมนตรี ท่านอาจารย์เกียรติขจรวัจนสวัสดิ์ ปรมาจารย์แห่งกฎหมายอาญาของประเทศไทย หรือปีของผมก็มี ท่านอาจารย์เข็มชัยชุติวงศ์ อดีตอัยการสูงสุด และเนติบัณฑิตเกียรตินิยมคนแรกของประเทศไทย เป็นต้น เห็นไหมฮะ เรียกได้ว่าคณะกรรมการสัมภาษณ์คือ หัวกะทิท็อปของประเทศ สิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องเตรียมความพร้อมก็คือเตรียมใจด้วย เพราะนั่นคือบุคคลคุณภาพที่จะมาสัมภาษณ์กับท่าน ท่านจะต้องทำอย่างไรที่จะ มีความมั่นใจในตัวเอง อย่างเพียงพอที่จะนำเสนอ สิ่งที่เราคิด ให้แก่คณะกรรมการเหล่านี้ และให้เขาเห็น ว่าเรามี จุดยืนในการต้องการจะแก้ไขปัญหาสังคม และแนวคิดของเราเป็นแนวทางที่ดีที่จะแก้ไขมันได้ ท่านจะต้องเจออยู่แล้วครับ การ ถามจี้ถามอะไรต่างๆ หากท่านเตรียมความพร้อมมาดี ผมเชื่อว่าท่านจะสามารถ ผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้ไม่ยาก โดยในการสัมภาษณ์เนี่ยครับ จะใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณ 15-20 นาทีเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่สั้นมาก แต่ทุกวันนี้ผมยังจำได้ไม่ลืมเลย ผมยังจำได้ตั้งแต่บรรยากาศตอนที่ผมเดินเข้าไป ตอนที่แนะนำตัวกับท่านคณะกรรมการ การที่ผมได้ตอบในระหว่างนั้น ผมจำได้ดีในวันที่ผมตอบ แค่ คนที่ผมกลัวที่สุด อย่างท่านอาจารย์เกียรติขจร มีการยิ้ม ชื่นชมในคำตอบของผมอยู่บ้าง ผมรู้สึกว่าวันนั้นผมทำสำเร็จแล้ว ผมก็หวังว่าทุกท่านจะเตรียมความพร้อมอย่างสุดความสามารถ เพื่อที่ว่า เชื่อผมนะครับ หากท่านได้รับรอยยิ้มจากท่านคณะกรรมการกลับมา ท่านจะมีกำลังใจในการตอบคำถามต่อๆไปอย่างมาก และในการตอบคำถามนั้น ท่านจะทำออกมาได้ดี อย่างที่ท่านก็คาดไม่ถึง และมันอาจจะเป็นวันที่ท่านภูมิใจที่สุดในชีวิต ที่อยากจะมาเล่าให้ใครต่อใครฟังไปอีกนานแสนนาน สุดท้ายนี้ ผมอยากจะฝากเหลือเกินว่า ปีนี้ที่กำลังรับสมัครอยู่นี้เป็นการคัดเลือกหานักเรียนทุนพัชรกิติยาภาเพื่อการศึกษากฎหมาย คนที่ 16 ของประเทศไทย โดย 15 คนที่ผ่านมา มีผู้หญิงถึง 13 คนและผู้ชาย 2 คนผมเป็นคนที่ 2 เพราะฉะนั้น ใครที่เป็นผู้ชาย อย่าลืมมากันเยอะๆนะครับ ช่วยมาทำให้สัดส่วนอัตราส่วนนี้มันพลิกกลับมาบ้าง ซึ่งก็เป็นเรื่องเฮฮากันไปนะ ผู้หญิงก็เชิญได้นะครับ แต่ว่าผู้ชายเรามาทำประชากร ในอัตราส่วนนี้ให้มันกลับมาสมดุลขึ้นบ้างนิดนึงก็จะดีมาก เพราะฉะนั้นแล้วท่านใดที่กำลังลังเลและอยากสมัครทุนนี้ อย่าได้ลังเลครับ ลองยื่นสมัครเถอะ เพราะว่าทุนนี้เป็นทุนที่ เหมาะสำหรับนักกฎหมายทุกเพศทุกวัยจริงๆ แต่ว่าอาจจะมีหลายครั้งที่ไม่มีไม่กี่คนที่กล้ามาสมัคร เพราะว่าทุนนี้ต้องอาศัยคนที่มีคุณสมบัติครบเครื่อง ในขณะที่ประเทศไทย คนส่วนมากที่เก่งภาษาส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งจะไม่ได้มาสอบเน ในขณะที่หลายท่านที่สอบเนอาจจะไม่ได้เก่งภาษา เพราะฉะนั้นแล้วหากท่านเป็นหนึ่งในคนที่มีคุณสมบัติครบถ้วนทั้งมีเนติบัณฑิต และมีทักษะภาษาที่ดี มาสมัครนะครับ และทุนนี้อาจจะให้โอกาสท่าน อย่างที่ท่านคาดไม่ถึง มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ นักเรียนทุนพัชรกิติยาภา พวกเรารอคุณอยู่สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ